เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้พี่ก็จะมาทำการเล่นเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบ Ultra Instinct ตามหาคู่ต่อสู้สุดเทพกันต่อนะครับผม นี่เก็บเงินไปก่อนอมตอนนี้นี่จะบอกว่าเงินของพี่ก็ ยังไม่ได้ไปเก็บสักทียังไม่มีเวลาเลยนะทุกคน มีสองหมื่นต้องการแสนสี่ครับผม เปลี่ยนมาสู้ที่สถานที่นี้ละกัน ดูคนออนไลน์กันสักนิดหนึ่งหุ้ยหกพันดูเหมือนจะเยอะกว่าเดิมอ่ายังมีตัวอื่นที่เรายังไม่เคยเจอกันอีกนะอืมวันนี้เนี่ยแหละ ขอเจอเจ้า แม่ Ultra Instinct เหมือนกัน ขอเจอโหดๆกันหน่อย เปิดตัวได้สวยโอ้ย เริ่มมาเจ้าลูกเจี๊ยบไซย่า ลูกเจี๊ยบ Ultra Instinct โอ้โหกับลูกเจี๊ยบไซย่าเฮ้ยดูจากพื้นก็รู้แล้วเพื่อนใครแข็งแกร่งอุ้ยนายแข็งแกร่งจริงด้วยมีการชมครับผมโอ้โห ว้าวเผ่าพันธุ์เดียวกันไม่อยากจะทำให้ตายเถอะแต่มันจำเป็นเพื่อชัยชนะแม่ฉันก็ต้องการเงินไปอัปเกรดเปิดตัวด้วยการ level up กันเลยทีเดียวคราวนี้ก็หวังว่าเราจะชนะโอ้โห ไก่ยมทูตแห่งความตายโคตรไก่ลูกเจี๊ยบปะทะ ไก่แห่งความตายเฮ้ยหัวเราะซะด้วยเมื่อกี้นายมาบดบังฉันกำลังจะโชว์เท่เฮ้ยพื้นแตกตัวแกก็แตกด้วยโดนต่อยวิญญาณโอ้โหล่องลอย เลเวลเก้าคิดจะมาสู้ดูคู่ต่อสู้คนถัดไป แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเรากลับไปเล่นด่านที่เราอยากจะเล่นอุ้ยยมทูตอีกแล้วไม่มีชื่อ เฮ้ยทำไมคนนี้มันไร้ชื่อวะเนี่ยโอ้ยไร้ตัวตน แต่ว่าพลังนี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเฮ้ยถึงจะไร้ชื่อแต่ก็ยังมีความกระจอกอยู่นะเพื่อนตายซะเถอะอย่า สวดส่งวิญญาณเหมือนเดิมผู้ต่อสู้โหดๆขอหน่อยเถอะเพื่อนโอ้โห เจ้าไก่ไซตามะนี่เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบปะทะไก่ไซตามะหนึ่งหมัด เดี๋ยวแกจะต้องโดนลุยเลยเพื่อนอย่า พลังหมัดเตะ ล่วงครับผม หมัดเดียวจะมาสู้ไปเก็บประสบการณ์มาใหม่ซะเฮ้ยเจ้าไซตามะนี่ อันนี้ Attack ยี่สิบสองใช่ไหมเจ้าไก่ไซตามะ Attack ยี่สิบสองเหมือนกันโอ้ เฮ้ยเราแรงกว่าแค่นิดเดียว แต่เราเกือบยี่สิบสามแล้วนะโอ้ยวันนี้ก็เงินไม่พอผมสู้ที่นี่ละกันเพื่อนโอ้โห เจ้าไก่นักกล้ามเจอฉันหน่อยเพื่อนพื้นสะเทือน อืมฉันจะคุยกับนายยังไงดี G O A T นี่อะไรเอ่ย <laughs> ไม่รู้แหละตายซะโอ้โหจะทุบฉันโอ้ยได้แค่ง้างเฮ้ยเมื่อกี้นี้ อืมยังไม่ทันจะทุบเลยใช่ไหมพลังเรารวดเร็วเกินไปเฮ้ยแต่รู้สึกว่าในครั้งนี้นี่เราเริ่มเจอตัวพิเศษค่อนข้างจะเยอะยังไม่เจอกับเจ้าไก่ธรรมดาธรรมดาเลยนะโอ้ยไก่เพลิงลาวาครับผมโอ้ลูกเจี๊ยบ Ultra Instinct ปะทะเจ้าไก่ภูเขาไฟ อืมยังเป็นตัวที่เท่เหมือนเดิมเฮ้ยอยากจะเจอกับเจ้ามังกรอืออยากเจอไก่มังกรนะผมมีหรือเปล่า เฮ้ยถ้ามีนี่น่าจะเท่โอเค level up พี่เล่นมาแบบว่าแบบนี้นี่เงินแทบไม่ขึ้นกระดิกเลยใช่ไหมเฮ้ยต้องไปเล่นโหมดธรรมดาพวกนี้เพื่อเก็บเงินเนี่ยเก็บทีละหนึ่งร้อยล้านนะผมร้อยทีก็หมื่นล้านนะผมอันนี้ก็ต้องเล่นเป็นพันทีเลยใช่ไหม โคตรเหนื่อยโอ้ยเจ้าไก่ใส่ลุงโพนี่คลาส S จะมาสู้ตัวฉันได้ยังไง เฮ้ยขู่ไปก่อนเพื่อนอุ้ยพื้นเวทีโคตรแข็ง เฮ้ยไม่ยอมสะเทือนเฮ้ยต่อยต่อยเอาให้ล่วงพื้นยุบอืมแม่ด่านนี้นี่แหละพื้นดินแข็งกันอีกแล้วโอเควันนี้นี่สู้นกกระจอกเทศอีกทีหนึ่งนี่ เจ้านกกระจอกเทศฉันมาสู้กับนายอีกครั้ง มาขอ critical เยอะๆว้าว สามสิบเอ็ด เฮ้ยต่อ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 ยโอ้โหสามสิบเอ็ดอีก พลังรัวห้าล้านห้าล้านเจ็ดอุ้ย เฮ้ย ตัวเราทำได้ดีมาก เอ้ยสุดยอดทีเดียวอยู่เพื่อนวันนี้นี่มาตึงเหลือเกินได้ดวงตาพันสองร้อยเจ็ดสิบเออเป็นไง เฮ้ยไม่ธรรมดา ดวงตามี สี่แสนห้าหมื่น กันแล้วนะแล้วตัวต่อไปจะใช้ดวงตาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมาดูแม่ใครที่รู้ว่ามีตัวที่น่าจะเก่งกว่าเจ้าตัวนี้ อืมเป็นตัวอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดหนึ่งเจ้านี่ดูเก่งไปแล้วอุ้ยไก่เกมเมอร์กระจอกนะเพื่อนนี่ สะเทือนโอ้โห พื้นรถ แข็งแกร่งจริงๆเอาละอย่าอุ้ยโอ้โห disconnect เฮ้ย อะไรวะเนี่ยหลุดเฉยสงสัยจะหนี โอ้โห ไซตามะหนึ่งหมัดเลเวลเก้าอีกแล้วนายนี่ไม่เข็ดกับฉันจริงๆเฮ้ยอยากจะเจอฉันตลอดเลยใช่ไหม โอ้โห พื้นของเครื่องบินนี่ก็โคตรแข็ง ฮัลโหลสวัสดีรู้สึกว่า ตัวของเรานี่ เฮ้ยจะไม่สามารถทำลายพื้นที่ไม่ใช่ดินให้เป็นรูได้ครับผมไปต่อครับผมโอ้โห ไก่โฮคังเงะแล้วทำไมพวกนี้นี่เลเวลเก้าตลอด อุ้ยอัญเชิญ ไก่โฮคังเงะมาแล้วเพื่อน อืมขอกระทืบหน่อยเอ้ยไม่ใช่ นายจะมาสู้ฉันได้ยังไงล่ะเพื่อน หนีไปซะก็แค่ร่างแย่กระจอกกระจอกไก่ลูกเจี๊ยบต้องมาแล้วสิโอ้โห ขอปุ๊บมาปั๊บ เจ้าลูกเจี๊ยบเลเวลแปดวันนี้นี่ฉันจะเป็นรุ่นพี่สั่งสอนรุ่นน้อง ออร่าเขียวเหมือนกันเลยนะเพื่อนแต่ของฉันมีออร่าแฝงด้วย โอ้โหย มันตายนานแล้ว พลังยังค้างเอาไว้อยู่และแล้วเลเวลก็อัพอีกครั้งหนึ่งห้องเรียนแล้วกันนะเพื่อนอุ้ยสาวริมานกไก่เพิงฟินิกเจ้าลูกเจี๊ยบโคตรไซย่าปะทะสาวริมานกเพิงฟินิก เฮ้ยวันนี้นี่รวมแบบตัว top top <laughs> ลุยเลยจ้า โอ้โหแค่คำรามมันก็ตายฉันต้องการหาตัวเทพๆมาสู้ มีอีกหรือเปล่าเอาตัวเลเวลยี่สิบบ้างสิเฮ้ยเอามาแต่ตัวเลเวลเก้าอุ้ยเจ้าไก่คิวปิด ได้แก้แค้นแล้วเพื่อนเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบ Ultra Instinct ฉันจะฆ่าเจ้าหูยไก่คิวปิดชอบมาทำร้ายไก่ฉันบ่อยๆตายซะเพื่อนจุ๊บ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 ปากบวมไปดิโอ้โหต่อยเข้าไปเต็มปาก <laughs> เต็มคำบนเรือบ้างสิโอ้โห เลเวลยี่สิบจริง แต่เป็นไก่ไร้ขนสวัสดีเจ้าไก่ไร้ขนโอ้ยพื้นไม่แตกพื้นไม้ออร่าเข้มข้น เดี๋ยววันหนึ่งฉันจะไปถึงว้าว สับ เป็นชิ้น แล้วมันนานเกินกว่าจะล่วงพร้อมเอาไปทำข้าวมันไก่เลยเมื่อกี้มาสนามประลองใหม่โอ้โห ไก่กล้ามธรรมดา <laughs> ลูกเจี๊ยบปะทะไก่กล้ามธรรมดา ยิ่งสู้พวกแกยิ่งอ่อนลง <laughs> เฮ้ยสวัสดี ฉันบอกแล้วไงให้เรียกเจ้าตัวโอ้ยโคตรไซย่ามาเฮ้ยเริ่มโมโหแล้วเพื่อนโอ้โห ไก่ซามูไรเออไม่ค่อยได้เจอนี่มาปะทะกันหน่อยเจ้าไก่ซามูไร หูยพื้นแยก เฮ้ยเห็นชัดๆหิมะกระจายเลยเพื่อนเฮ้ยโดนซะเถอะอย่าโซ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 โอ้ย เร็วยังไงไม่มี damage ก็ ไม่มีประโยชน์เพื่อนโอ้โห ไก่รูฟี่เกียร์สี่ครับผมมาโดดดึงดึงมาเลยเหรอเพื่อนเฮ้ยแล้ววันนี้นี่ลิงไก่ไซย่าหายไปไหน ไม่เจอเลย <laughs> ต่อยเลยเพื่อนโอ้โหลมรั่วเจาะรูเข้าไปอีกแล้วมานกกระจอกเทศอีกสักทีหนึ่ง คราวนี้เราไม่น่าจะชนะอย่าต่อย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  โอ้โหใช้ท่านี้อีกแล้วเสียงมันดัง อืมคำรามครับผม นี่โอ้ยเบิ้ลเข้าไปอีก เอ้ยแต่โจมตีค่อนข้างจะเบานะเนี่ย อุ้ยชึบห้าล้านเจ็ดอีกทีนึง โอ้โห ล่วงครับผม คิไม่แรงพอก็จะตายแบบนี้แหละนะ เฮ้ย เอาเป็นว่าสำหรับในครั้งนี้เลเวลเก้าของเราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เออแล้วเมื่อไหร่พี่จะเก็บตังค์ได้นี่ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม แม่พี่ก็จะพยายามหาเจ้าลูกเจี๊ยบ Ultra Instinct มาต่อสู้กันให้เห็นกัน เดี๋ยวจะพยายามให้เห็นกันนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีคนแบบว่าใช้เจ้าตัวนี้หรือยัง ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วย แล้วก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ